สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้มานั่งอยู่ในสวนปาล์มครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับคนที่พาเรามาและก็เจ้าของสวนปาล์มแห่งนี้ครับสวัสดีครับ
ครับ
นะครับ
สวัสดีค่ะ หนูดาวสาวใต้นะคะ วันนี้พามาชมสวนปาล์มค่ะ
หนูดาวสาวใต้นะครับที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ตำบลอะไรครับ
ตำบลแหลมตะโนด อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุงค่ะ
เมืองลุงอีกแล้วครับ
เมืองลุงค่ะ
มาพูดคุยกับทั้งสองท่านเป็นใครบ้างครับนี่คือใครเอ่ย
ผมคุณบุญยังทรงนุ่นเจ้าของสวนครับ
พ่อบุญเลี้ยงนะครับเจ้าของสวน
ครับ ครับ
แล้วก็ท่านนี้
<laughs> ครับผมพี่กามผู้ดูแลครับผม
เจ้าของกับผู้ดูแล
ครับ
นะครับตอนนี้ของพ่อเนี่ยอายุเท่าไหร่ละ
6 ปีครับ
6 ปีแล้วทั้งหมดพื้นที่กี่ไร่ครับ
ครับ 6 ไร่ครับ
6 ไร่
ครับ
นะครับ6 ปี6 ไร่กับ
ครับ
60แน่
อ่า
<laughs> อ้าวพี่คามครับถามตรงๆเลยครับว่า6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยในอดีตนะครับผลลัพธ์มันเป็นยังไงผลผลิตต่อรุ่น
ในอดีตย้อนกลับเมื่อ3 ปีที่แล้วผมก็มารับส่วนนี้ดูแลนะก็อยู่ประมาณรุ่นละ800 กว่ากิโล
ผลผลิต
ครับ
ปัจจุบันล่ะครับ
ปัจจุบันอยู่ประมาณ2 ตันครับ
โอ้ต่างกว่าเดิมเยอะเลยนะ
ต่างกว่าเดิมประมาณเกือบ3 เท่าตัว
แล้วนอกจาก2 ตันที่เคยเก็บผลผลิตไปมีมากกว่านั้นไหม
มีครับผม
สูงสุดเคยทำได้เท่าไหร่
สูงสุดทำได้ที่3 ตัน 7ครับ
3 ตัน 7
ครับ
โอ้โหผลผลิตมากขึ้นกว่าเดิมจาก800อะนะ
ครับ
สุดยอดจริงๆอย่างนี้พอได้ตังค์มากขึ้น
ครับ
ดีไหม
ดีครับ
ดีนะครับ
อ่า
การเปลี่ยนแปลงขนาดนี้เกิดจากอะไรครับ
เกิดจาก การใช้โปรตีครับผม
4T
ครับโปรตีที่ถืออยู่เนี่ย
เอามาใช้
เอามาฉีดพ่นเดือนละครั้ง
เดือนละครั้ง
ครับผม
ฉีดแบบนี้มานานยังฮะ
ประมาณ3 ปีครับ
3 ปีแล้วนะครับ
ครับ
การที่เอา 4T มาฉีดพ่นต้นทุนพวกปุ๋ยเคมีอะไรทุกอย่างได้ลดไหม
ลดเคมีลงครึ่งหนึ่ง
ลดต้นทุนไปอีกจ่ายน้อยลงนะพ่อนะ
ครับครับ
ตั้งครึ่งหนึ่งดีไหม
ดีครับ
ดีทุกอย่างนะ
เออดีทุกอย่าง
<laughs> นะครับอ้าวต้นทุนก็ลดผลผลิตก็มาทุกครั้งที่เราฉีดเราเห็นการเปลี่ยนแปลงต้นใบผลผลิตยังไงบ้างฮะ
เห็นชัดเจนเลยครับสีใบ ตางอ้อยลงมาแล้วผลผลิตจะโตฟองขึ้นมาเริ่มเยอะ ทลายใหญ่ๆขึ้นเยอะครับ
ครับแล้วต้นมันดูโทรมไหม
ต้นไม่โทรมครับดูสมบูรณ์เลย
ให้ผลผลิตที่มากแต่ต้นก็ยังสมบูรณ์
สมบูรณ์ครับ
อย่างที่เราเห็นเลยนะนี่ภาพแบบมันฟ้องเลยชัดเจนมาก
ครับ ครับสังเกตที่ยอดขึ้น3-4 ยอดคือสมบูรณ์100%ครับ
อ้าวหนูดาวสาวใต้มาเห็นของคุณพ่อแล้วเป็นไงบ้างครับ
แบบชื่นใจมากเลยค่ะ แบบดีใจแทนคุณพ่อบุญเรียงเลยค่ะว่าผลผลิตนี้แบบได้เยอะมากจากที่เดินดูในสวนนะคะ ทุกต้นมีลูกมีทลายทุกต้นเลยค่ะ แสดงว่าคุณพ่อนี่คือรับรายได้แบบเยอะมากค่ะ
นะครับก็อยากได้ผลผลิตที่ดีๆเนาะมากๆแบบนี้นะครับ เอา 4T มาฉีดพ่นถูกหรือแพงอะไรยังไงครับ
ถูกมากๆครับไร่หนึ่งก็ตกประมาณ60กว่าบาทเองครับ
60 กว่าบาทนี้รวมค่าแรงด้วยใช่ไหม
ครับ รวมค่าแรงเรียบร้อยแล้วครับ
ถ้าตัว 4T เองนี่ไม่ถึงแน่นอน
ไม่ถึงครับประมาณ15 บาทครับ
โอ้โหถูกมากเลยนะ
15 บาทต่อไร่ถือว่าถูกมาก
ครับ 3 ปีที่ใช้มาหมด 4T ไปกี่ซองกี่กล่องฮะ
ๆหมดไปประมาณกล่องครึ่งครับผม
กล่องครึ่ง
ครับ
โอ้แม่เจ้านะครับกล่องครึ่งเองโอ้ไม่ได้เสียเงินมากมายเลยแต่ผลลัพธ์เพิ่มขึ้นหลายเท่าแบบนี้
ครับ
อย่างนี้ใช้ต่อไหมครับพ่อ
ครับผม
ใช่ตัวครับ
ใช้ต่อแน่นอน
ครับ
ถ้ามีคนมาบอกให้เลิกใช้เนี่ยยอมไหม
ไม่ยอมครับ
ไม่ยอมนะเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
ไม่ยอมจริงแหละ ไม่ยอมครับ
<laughs> อ้าวขอบคุณมากครับทั้งหนูดาวสาวใต้นะครับพี่คามแล้วก็เจ้าของสวนปาล์มคุณพ่อบุญเรียงนะครับวันนี้ผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ